ยังหายเร็วๆเด้อจ้าเด้อเป็นอะไรอีกล่ะ โดนอิสระตับเอาเหรอ ครับก็เห็นอิสระไปที่นะครับที่ ที่ศาลกับท่านผู้ชมผมก็ก็มองอยู่นะครับมองอยู่แล้วก็ มียูทูบเบอร์นะครับเข้าไปแล้วก็มีกระซิบกระซาบกันว่าไอ้เนี่ยเขาไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้นะครับไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้คุยกับใครก็ไม่รู้นะครับอีกคนนี้มัน เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะครับเขาก็พากันผมมีโทรศัพท์สองจอผมก็เลยดูนะครับดูระหว่างช่องอิสระกับช่องเนี้ยนะครับจะดูคอมเมนต์ผมไม่ไม่ได้เข้าอะไรหรอกผมจะดูคอมเมนต์เต้นน้องๆๆขึ้นมามีความคิดยังไงอย่างเจ้าปู่ถ่ายทอดสดใช่ไหมเจ้าปู่พูดถึงไอ้ช่องเสือใช่ไหม ผมก็เปิดทั้งช่องเจ้าปู่กับช่องเสือแต่ไม่เปิดเสียงนะผู้ชมผมจะดูคอมเมนต์คือคนไปดูช่องเจ้าปู่ก็มาดูช่องเสือครับเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเขาคุยกันอยู่อะไรเงี้ยนะครับมันเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือการการหาข่าวของผมนะครับท่านผู้ชมจะไม่จะไม่ให้เจ้าตัวเขารู้นะครับว่าเราเข้าไปดูเขานะครับเราจะดูว่าเขาเขาคุยยังไงโดยเฉพาะการทำกลุ่มไลน์ของไอ้พวกไอ้อีลาเต้นะครับกับไอ้มุนีเนี่ยนะครับมันทำกลุ่มไลน์ตรงไหนนะครับมันก็ไม่พ้นว่ามีผมอยู่ในนั้นท่านผู้ชมนะครับผมก็ทำตัวบอกไม่ใช่ผมท่านผู้ชมแต่ที่เสนอตัวออกไปจริงๆท่านผู้ชมรู้ไหมผมนั้นอยู่ในกลุ่มของพวกนี้ท่านผู้ชมผมก็ทำข่าวพวกนี้ผมก็ส่งไปไลน์กลุ่มมันนั่นแหละนะครับส่งไปไลน์กลุ่มมันเลยนะครับสวัสดีพี่ติ๋มเก้าเก้าด้วยนะครับ อ่า นะครับผมก็ส่งไปไลน์กลุ่มมันกลัวมันไม่เห็นนะท่านผู้ชม <laughs> ผมกลัว ผมกลัวมันไปค้นหาผมยากท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ ก็เลย ก็เลยส่งไปในกลุ่มมันจะได้รู้นะครับท่านผู้ชมจะได้รู้ตอนนี้ครับท่านผู้ชมรู้ไหมมันเริ่มทยอยหาแล้วว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้ในกลุ่มมันนะครับแต่มันไม่รู้มันไม่รู้จะเช็คใครได้ท่านผู้ชมมันไม่รู้จะเช็คใครได้ฉะนั้นนะครับมันกำลังจะแตก แตกกลุ่มไปหาทำอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมันจะเช็คแบบเคลียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ไม่รอดครับไม่รอดนะครับ คุณทำไม่ได้พวกนี้ทำไม่ได้จริงๆนะครับ เมื่อมันมีการขยับนะครับมีการขยับวางแผนปุ๊บ พวกเรารู้ทันทีนะครับพวกเรารู้ทันทีนะครับนะครับไม่ใช่แต่ตัวผมอยู่ในนั้นนะครับมีเยอะกว่านั้นอีกท่านผู้ชมมีเยอะกว่านั้นฉะนั้นนะครับ วางใจได้ว่าพวกนี้มันวางแผนอะไรเราก็รู้หมดนะครับมันเรารู้หมดรู้กระทั่งว่ามันวางแผนทำกิจกรรมต้องเห็นไหมที่ผมบอกอ่ะไอ้อะไรหกพันห้า หกพันห้าร้อยบาทนั่นแหละท่านผู้ชมนั่นแหละก็คือตัวนั้นแหละครับจนผมรู้นะครับว่าเขาทำอะไรกันนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ วันนี้ครับท่านผู้ชม มันมันกลับหัวนี่หว่านะมันน่าจะกลับหัวแหละนะครับอ่าวันนี้นะครับก็จะมีข่าวออกอีกนะครับสำหรับ วัดด่านพระอินทร์ท่านผู้ชมนะครับจะมีข่าวออกอีกนะครับก็ รอติดตามดูนะครับว่าเขาจะออกไปในทางไหนท่านผู้ชมก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าเขาจะมี จะมีอันดีหรือว่าอันเสียนะครับคุณจะดีหรือจะเสียคุณจะดังหรือคุณจะดับนะครับคอยดูนะครับผมก็ติดตามเรื่องนี้ตลอดนะครับท่านผู้ชมติดตามใน ในข่าวไม่พอท่านผู้ชมนะครับ อ้าวมามาอะไรเร่งด่วนมาเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชม เอาก็ว่าดูแล้ว ก็ว่าดูแล้ว มีเมื่อกี้ประกาศอะไรอันใหญ่ๆอ่ะ อันใหญ่ๆประกาศมาแปดเท่าฝาเลยฝากประกาศหน่อยนะคะ ไอหัวเหม่งจะพาไปนาไปรายการโหนกระแส ถ้าพูดไม่ดีให้ลุงฟ้องเยอะๆ ถ้าพูดใส่ร้ายฟ้องเป็นสิบล้านเลยจะเอา หมูหมากาไก่ อืมออก โอ้โหเหรอได้แล้วจะพาออกก็ต้องไปจ้างเขานะสิเออต้องไปจ้างเขานะเสียตังค์นะพ่อเมงนะครับมันไม่ใช่ใครคิดอยากจะออกทีวีก็ออกได้นะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอพ่อเมงหืม ลงทุนขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห มันจะแม่นอยาก อยากได้แสงทั้งเนาะนะครับหิวแสงขนาดนั้นเลยเหรอเออเนาะ ยิ่งยิ่งจะโดนนะครับออกไปอย่างนั้นยิ่งจะโดนนะครับเพราะว่ารายการใหญ่ครับมันยิ่งจะหนักนะครับมันยิ่งจะโดนรถมารับของ พิรพงศ์ วีวีละพีพงศ์นะครับใครจะฟ้องใครก็พอพอรู้ๆกันอยู่แต่อยากรู้กันจริงๆคนละกี่กำอืมครับผม เอาคืนอีกแล้วเหรอรายการโหนก็ ครับผม ครับ ข่าวไม่ดังเขาไม่ออกหรอกใช่ครับมันอะไรจะไปออกรายการอะไรใครไปโกงมานา ฮะใครไปทำให้มานาเสียหายไม่มีนะครับไม่มีไม่มีมันทำไม่ได้ครับทำไม่ได้ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่